เป็นคนไข้ที่ไปฉีด Filler มาหลายรอบเหมือนกันก่อนจะเจอหมอนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นการฉีดแบบใต้ผิว ปรากฏว่าเป็นก้อนนะไม่เรียบ วันนี้ใครที่มีปัญหาใต้ตา ใครมีปัญหาร่องแก้ม หมอจะมาสอนความรู้นะครับว่าถ้าอยากฉีด Filler ต้องฉีดแบบไหน เพื่อจะไม่เป็นก้อนไม่บวม ไม่ดูล้นเกินไปนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นใต้ตามีปัญหาอะไรบ้าง
ตอนแรกจะเป็นตาลึกค่ะ
ก็เลยไปเติม Filler เข้าที่ใต้ตา หลังจากเติมมันมีปัญหายังไงบ้าง
ที่ตาลึกๆอะค่ะก็กลายเป็นมีถุงใต้ตาอีกข้างหนึ่งสวยแต่อีกข้างหนึ่งเป็นถุงใต้ตาเหมือนคนแก่อะค่ะแล้วก็เป็นถุงใหญ่มากสักประมาณ6
อืม อืม
เดือนค่ะเราก็ไปแก้เขาก็ฉีดเข้าไปเหมือนเดิมอะค่ะเพิ่มเข้าไปเกลี่ยๆให้ทีนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นอีกข้างนึงอะค่ะมันก็เริ่มเป็นลำเป็นเส้นเขาก็บอกว่ามันปกตินะที่จะเป็นแบบนี้แต่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะปกติ
เออ ใช่ไหม อ่า อืมอืม อืม มันไม่ใช่นะ อีกอันหนึ่งก็คือ Filler ร่องแก้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือร่องแก้มเรามันจะเป็นเส้นยาวๆใช่ไหมคะเขาก็เติมเป็นเส้นยาว
อืม
มันทำให้ปากเราดูอูมดูล้นนะคะ
อืม
อูมกว่าเดิมเหมือนลิงอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันดูไม่ธรรมชาติเลย
ม แล้วมารู้จักหมอซีจากช่องทางไหนครับ
เจอจากใน TikTok ค่ะ ชอบที่หมอแบบแนะนำเป็นขั้นเป็นตอนมาเลยทำให้เรารู้สึกว่าหมอน่าจะแก้ปัญหาให้เราได้ตรงจุดกว่าคิดว่าแบบน้อยคนน้อยคุณหมอที่จะออกมาให้ความรู้ในหลายๆด้าน
อืม อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอให้ความรู้ได้ตรงจุดโดยที่แบบไม่กักอะค่ะ
อืม อืม นะครับ แล้วก็รอบแรกหมอก็ฉีดแก้ตรงกระดูกบริเวณกลางแก้ม เพราะว่าตอนนั้นคนไข้กังวลเรื่องไอ้ก้อนปูดๆที่เคยไปฉีด Filler ใต้ตามานะครับแล้ววันนี้หมอก็ยิงเป็นตัว
ใช่ค่ะ
ArBeaute ก็จะยิ่งช่วยทำให้หน้าของคนไข้เนี่ยผิวชั้นบนเด้งขึ้น ข้อดีคือหัวเขาดีไซน์เป็นรังผึ้งจะไม่เจ็บ แล้วถ้าอยากฉีด Filler จะไม่อัดเข้าไปที่ใต้ผิวเหมือนที่คนไข้เคยไปฉีดแล้วเป็นก้อน หมอจะฉีดที่กระดูกเลยครับ จุดที่กระดูกสึกที่หลายคนมองข้ามคือกระดูกกลางแก้ม จะทำให้ใต้ตาเต็มสวย แล้วก็ร่องฟันเคี้ยวก็จะช่วยให้ร่องแก้มดูเต็มขึ้นแบบธรรมชาติ และที่สำคัญคือพอฐานกระดูกร่องฟันเคี้ยวเต็ม จะช่วยยกจมูกให้ยกขึ้นด้วย เห็นอะไรดีขึ้นบ้าง หลังจากที่หมอซ่อมผิวด้วย ArBeaute แล้วก็หยอด Filler เสริมกระดูก
เห็นอย่างแรกคือริ้วรอยเล็กๆอะค่ะรอยเล็กๆหายไปผิวมันดูเด้งขึ้นค่ะก็กระชับขึ้นไปข้างหนึ่ง
happy เลยเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
เทียบฝั่งที่เราเติมกระดูกร่องฟันเคี้ยวแล้วกับฝั่งที่ยังโบโบอยู่ ทรงจมูกดูดีขึ้นยังไงบ้าง
คือมันเห็นเลยว่ารูจมูกอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำมันบานอยู่แต่อีกฝั่งหนึ่ง่อะมันเรียวขึ้นมาค่ะเหมือนจมูกโด่งขึ้นมา
ใช ถูกต้อง ใครอยากดูรูปคนไข้จริงที่อนุญาตกด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ แล้วทักหาแอดมินหมอเลยว่าขอดูรูปคนไข้จริง ใครมีปัญหาเรื่องของการฉีด Filler ช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอนิดนึงนะครับ